สวัสดีครับ ทุเรียนเล็กนะครับ ใช้เวอร์เพนคู่หูเวอร์เพนไคโตซานนะครับ อายุหนึ่งปี นี่นะครับ ครบหนึ่งปีพอดี ได้เวลาเปลี่ยนยอดแล้วนะครับ อ่า ฉีดยังไงครับ อัตราการใช้
ใส่สองช้อน
สองช้อนต่อน้ำ
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร เนี่ยช้อนเอา
เล็ก
เอาไปถือดู แล้วก็เป็นน้ำอะครับ
ๆน้ำใส่สามสิบ ใส่
สามสิบ
อะไรนะไอ้ ตัวฉีดไว้อะ
ไคโตซาน
ไคโตซาน
อ่า
ใส่สามสิบน้ำยี่สิบ
อืม แล้วก็ฉีดกี่วันครั้งครับ
สิบวัน
สิบวันครั้ง เพราะว่าของเรามันสวยอยู่แล้วเนาะ มา ใส่บางคนก็ฉีดเจ็ดวัน สิบวัน สิบห้าวันนะครับ เนี่ยนะครับ ทุเรียนครบหนึ่งปีนะ ทุเรียนหนึ่งปี หนึ่งปีต้นใหญ่มากนะครับ โตกว่า ท่อสี่หุนนะครับ โตกว่าท่อสี่หุนประมาณสองเท่า ทุเรียนหนึ่งปี ครบหนึ่งปีนะครับนู้นยาวไปถึงโน้นนะครับ หนึ่งปีหมดเลย ฉีดคู่หูเวอร์แพน อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ผสมอะไรเลย นอกจากยาเพลี้ยยารายาหนอนนะครับ นะครับ ผลงานของคู่หูเวอร์แพนนะครับ นะครับเวอร์เพนนะครับไอตัวนี้ก็จะมีธาตุอาหารครบ สิบสาม ธาตุนะครับ ที่พืชต้องการนะครับ ดูลักษณะใบนะครับ ใบใหญ่ใบมัน ใบเงางามนะครับ ขึ้นกล้ามนะครับ เขียว นะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ เวลาเรา เราเปลี่ยนยอดนะครับ โดยการเหน็บข้างนะ ลอกง่ายมากนะครับ น้ำเลี้ยงเยอะคือสามารถ เอ่อนำยอดมาเสียบแล้วสามารถ ที่จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ลอกง่ายนะครับ ติดง่ายเขาเรียก นะครับ อันนี้ปลูกใน สวนไม้กฤษณานะครับ แล้วเราก็เราจะทำการรื้อกฤษณาออกเรื่อยๆนะครับ ใหญ่มากนะครับ อันตรงนี้ก็คือเราแต่งกิ่งไว้สำหรับ เหน็บข้าง เห็นเป็นช่องว่างนะครับ เดี๋ยวสงสัยว่าทำไมมันมีช่องว่าง นะครับ เราแต่งกิ่งเพื่อที่จะ นำยอดใหม่มาเสียบบริเวณนี้นะครับ ทุเรียนหนึ่งปีนะครับ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากหลายขั้นตอน ไม่ได้เอาไอไคโตซานมานะครับ เป็นขวดชนิดน้ำหนึ่งลิตรนะครับ หนึ่งลิตรสามารถใช้ได้ ผสมน้ำได้หนึ่งพันลิตรนะครับ ใช้กับไม้ยืนต้นถ้าเป็นพืชผักก็ได้ประมาณสองพันลิตรนะครับ มาดูโคนกัน นี่นะครับ ทุเรียนหนึ่งปี ปลูก เพาะเมล็ดนะครับ ต้นกล้าเพาะเมล็ด สวัสดีครับ